ปัญหาวัชพืชเครือเถาขึ้นในไร่อ้อย เราจะใช้ยาตัวไหนดี สวัสดีครับ ผมเปิ้ลพัฒนาตระกูลธัญญาประภานะครับ จากช่องเกษตร นอกกะลานะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ในเรื่องการใช้สารกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันเรื่อง เครือเถาในไร่อ้อยจะใช้ยาตัวไหนดี เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะว่าสภาพแปลงนี้มีวัชพืชเครือเถาตัวไหนเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลย ตัวยานะครับที่มาใช้ในไร่อ้อยประเภทฆ่าวัชพืชพวกเครือเถาแล้วก็พวกใบกว้างจะใช้ยาตัวไหนกันดี ตัวแรกนะขอแนะนำชุดนี้เลยนะครับ ก็คือชุดคู่หูฆ่าชุดเครือเถานะตัวแรกก็คือตัว จีทรอนนะครับตัวนี้เลยนะฮะตัวไตรโคเพอร์นะจากบริษัทดากอนไซนะฮะอีกตัวหนึ่งนะฮะก็จะเป็นตัวดราก้อนมีนนะครับจากบริษัทดราก้อนไซเหมือนกันนะแต่นี้ก็จะเป็นตัว 2,4-D นะครับที่ฆ่า วัชพืชพวกใบกว้างกกเขี้ยวหมูนะครับก็มาบวกอีกตัวที่กล่าวข้างต้นก็คือตัวจีทรอนตัวไตรโคเพอร์ตัวนี้จะเก่งพวกเครือเถาก็ต้นไม้เล็กสองคู่นี้มาบวกกันเพื่อกำจัดวัชพืชพวกเครือเถาแล้วก็ใบกว้างในไร่อ้อย แล้วก็ที่สำคัญคือ2ตัวยานี้สามารถฉีดทับอ้อยได้เลยนะโดยไม่เป็นอันตรายกับอ้อย แล้วก็โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอัตราส่วนที่ผสมยาใช้ฆ่าใบกว้างแล้วก็เครือเถาใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ตัวแรกเลยนะฮะผสมตัวดราก้อนมีนนะครับตรงนี้นะฮะอัตรา100 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับตรงนี้ลงถังก่อนนะฮะหลังจากนั้นนะครับ ก็ใช้ตัวจีทรอนนะฮะฆ่าพวกเครือเถาตัวนี้อัตรา25 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรผสมให้เข้ากันแล้วก็ฉีดลงแปลงแล้วก็ฉีดทับอ้อยได้เลยครับผม ครับก็ฉีดไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการใช้ยาฆ่าเครือเถาใบกว้างในไร่อ้อยนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปเดี๋ยวเรามาดูผลอีกทีนะจะเก็บภาพมาให้ดู7วันหลังฉีดนะ30วันหลังฉีดแล้วก็60วันหลังฉีดเดี๋ยวค่อยมาดูผลกันนะครับว่า ตัวไตรโคเพอร์ตัวจีทรอนบวกดราก้อนมีนหรือตัว 2,4-D เนี่ยจะสามารถกำจัดตัวเครือเถาแล้วก็ใบกว้างได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวค่อยมาดูกัน EP หน้าเดี๋ยวมาเก็บภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ขอให้ พี่น้องชาวไร่อ้อยเรานะฮะประสบผลสำเร็จในการทำไร่อ้อย แล้วก็ใช้ยาอย่างถูกต้องถูกวิธีเพื่อจะประหยัดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตกันให้ได้ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยกันทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย